สำหรับท่านที่มีอาการเป็นกรดไหลย้อนนะครับจุกเสียดแน่นนะครับแล้วก็รู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแล้วก็หลายคนนะครับมีอาการแบบเหนื่อยนะครับหายใจไม่สุดนะครับหายใจไม่ถึงท้อง อันนี้เป็นอาการของกรดไหลย้อนทั้งหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเราไปดูแลมาแล้วหลายวิธีจนท้อเนาะทำไมมันถึงยังไม่ดีขึ้นนะครับมันเป็นเพราะว่านะครับเราดูแลยังไม่ครบทั้ง 6 อาการนั่นเองนะครับเราจะต้องดูแล 6 อย่างครับ 1. เราจะต้องดูแลนะครับฟื้นฟูตัวแผลในกระเพาะอาหารให้ได้นะครับ2นะครับเป็นตัวยับยั้งนะครับแบคทีเรีย H. pylori ที่ทำให้เราติดเชื้อในกระเพาะอาหารได้ทุกครั้งที่มีการอุ่นอาหารทานซ้ำนะครับอย่างที่3นะครับมันจะต้องสามารถลดการคลายตัวของหูรูดกระเพาะอาหารนะครับอย่างที่4นะครับเราจะต้องมีการลดกรดลดแก๊สนะครับส่วนเกินในกระเพาะอาหารได้ด้วย อย่างที่5ครับต้องดูแลระบบลำไส้นะครับหรือว่าระบบขับถ่าย อย่างที่6นะครับจะต้องฟื้นฟูระบบตับนะครับก็คือดูแลตับอ่อน ให้ตับอ่อนผลิตน้ำดีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแลทั้งหมดนะครับ6อย่างนี้แน่นอนนะครับทุกคนจะมีอาการที่แบบดีขึ้นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่เดือนแรกเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับเป็น trademark นำเข้าจากอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับชื่อว่า UQ Max นะครับมีหลายๆคนมากๆเลยนะครับที่ได้ลองรับประทานไปแล้วมีอาการดีขึ้นเดี๋ยวเราลองไปฟังคนที่เคยมีประสบการณ์ในการรับประทานกันนะครับ
การเริ่มแรกนะคะที่เป็นนะคะคือมีปวดบริเวณท้องนะคะตรงด้านขวานะคะคือจะปวดมากเป็นมานานมากแล้วก็เคยไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นแผลที่บริเวณกระเพาะอาหารก็กินยาแล้วก็รักษามาตลอด 3-4 ปีได้คือมันจะปวดแสบคือกินอะไรไปนิดนึงนะคะหรือถ้ากินของเผ็ดของหมักของดองก็จะมีอาการปวดบริเวณท้องเนี่ยคือจะปวดคือปวดแสบเลยนะคะแต่พอปรากฏว่ามากิน UQMAX หมดไป1กระปุกแรก แผลที่ตรงด้านที่ปวดท้องด้านขวาเนี่ยนะคะ คือเหมือนแบบมันดีขึ้นดีขึ้นมากเลยคือไม่ปวดเลยอะค่ะ
ผมนะครับอดีตเป็นพนักงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนผมเป็นหนักถึงขนาดว่าวันหนึ่งเนี่ยนอนอยู่เนี่ยนะครับ ตื่นขึ้นมากลางดึกตีสองตีสามแสบคอแสบคอขึ้นหูไม่สามารถที่จะกลืนน้ำลายได้เลยแล้วก็ผมก็หาวิธีว่าทำยังไงที่ผมจะทำให้หายแสบคอหายอักเสบ ต้องเท้าความก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นหนัก เพราะว่า หลังจากกินข้าวดึกแล้วเนี่ยผมไปกินชาไปกินกาแฟต่อกลางคืนแล้วหลังจากนั้นผมก็มานอนเลยพอไปนอนเลยเนี่ย อาการมันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแสบคอขึ้นหูแล้วก็บางคืนนะครับถึงขั้นว่า จะอ้วกออกมาครับนอนอยู่จะอ้วกออกมา นอนไม่ได้ต้อง จากนอนต้องมานั่งก่อนสักพักหนึ่งอ่ะเดินไปเดินมาให้อาการมันค่อยยังชั่วแล้วก็หลังจากนั้นค่อยนอนเป็นอย่างนี้ประมาณ1ปีแล้วก็กินมาหลายสมุนไพรนะครับก็ไม่หายสุดท้ายแล้วมาจบที่ UQMAX ตัวนี้แหละครับก็คือกินไป1กระปุกเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วไม่ว่าจะกินดึกกินอะไรมากแค่ไหนเพื่อนของผมมีปัญหาเหมือนกันแต่ของเขาเนี่ยปัญหาแตกต่างกันตรงที่ว่าของเขามีเสมหะแล้วก็เหมือนกับ มีเสมหะในคอตลอดเวลาแล้วก็จะขากเสลดอยู่ตลอดเวลาผมก็เอา กระปุกที่ผมมีเนี่ยแบ่งเพื่อนกินทุกวันนี้เพื่อนของผมก็ดีขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนนะครับหลังจากที่ได้ชมเคสรีวิวแล้วนะครับคงมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าทั้งหมดนะครับไม่ใช่เคสรีวิวที่จ้างมานะครับทุกคนคือคนที่เคยผ่านการเป็นโรคนี้จริงๆแล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วก็ดีขึ้นจริงๆนะครับจะดีไหมครับว่าถ้าผลิตภัณฑ์เพียงแค่1กระปุกเนี่ยสามารถรวมนะครับการดูแลทั้งหมดทั้ง6อย่างที่ผมเคยพูดไว้ต้นคลิปนะครับมาอยู่ภายในแค่1กระปุกเดียวในราคาเพียงแค่890 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่มีอาการอยากจะทักเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับทักเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับสวัสดีครับ